จะ เผาขาหมูนะครับ เผาให้หนังเหลืองครับ เผาขนเผาอะไรนะครับ แล้วก็ได้ความหอมนะครับ หนังขาหมูก็จะตึงครับเวลาต้มออกมา มีรสชาติดีนะครับแล้วก็ มีกลิ่นหอมนะครับ ที่ร้านจะใช้เป็นขาหลังนะครับวันนี้ต้มห้าขาครับ หม้อเบอร์สี่สิบครับ เผาขาหมู หัวเผานี้ซื้อได้ตามแอป Lazada ก็มีนะครับ แอปส้มแอปน้ำเงินมีครับ เดี๋ยว ใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ครับคอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ส่งลิงก์ให้ กลับทางมันนะครับ เผาให้ทั่วเลยนะครับ นี่นะครับ หนังก็จะเหลืองวันนี้นะครับ ถือว่าได้นะครับแบบนี้ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราแยกพักไว้นะครับ นี่ครับขาหมูที่เราเผาเมื่อกี้นะครับ นำมาทำความสะอาดนะครับ ขูดขูดใช้มีดนะครับ ขูดขนขูดอะไรออกอีกรอบนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ผ่านะครับ อืมครับ ผ่านี่คือว่าให้มันเปื่อยเร็วนะครับ แล้วก็ น้ำพะโล้ที่เราต้มจะได้ซึมซับ เข้าไปในหนังนะครับ ในเนื้อในหนังของขาหมูครับ นี่ครับขูด ผมบอกหมดเลยนะครับผม <laughs> ช่องของผม วิธีทำความสะอาดวิธีเผาขาหมู ให้ทุกคนได้ นำไปประกอบอาชีพได้เลยนะครับ สร้างอาชีพนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตร ของคุณพ่อนะครับ คุณพ่อก็เสียชีวิตไปแล้วก็ มาถ่ายทอด ก็เป็นความรู้ให้แก่ทุกคนนะครับ แค่ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป ต่อไปนะครับ ผมผมก็หวังรายได้จากการทำคลิปนี้นะครับ ทำช่อง YouTube ถ้าเกิดเราไปซื้อสูตรเขาก็แพงนะครับ เขาขายเป็นหมื่นเลยนะครับ สูตรวิชาเขา อันนี้ผมมาบอกให้ฟรีๆเลยนะครับ นี่ครับเราก็ล้างทำความสะอาด นี่นะครับ นี่ ถ้าล้างทำความสะอาดแล้วมันก็หนังก็จะสวยแบบนี้นะครับ ขนขนก็ไม่มีนะครับ นี่ครับแล้วก็ผ่านะครับผ่าให้ ผ่าพันนี้นะครับ เวลาเราต้มนี่มันจะเปื่อยเร็วนะครับแล้วก็น้ำพะโล้มันก็จะเข้า ในเนื้อในหนังนี่ครับ ก็จะมีรสชาติความอร่อยนะครับ ถ้าไม่ผ่านี่ กินไม่อร่อยครับ Stop record นี่ครับขูด ไปต้มก็ต้มอีกประมาณสามชั่วโมงครับ ถึงจะได้ขาย ต้มหกโมงเช้าก็นู่นแล้วครับเก้าโมงครึ่งสิบโมงครับพอดี ต้มสามชั่วโมงเปื่อยพักไว้อีกชั่วโมงนึงให้น้ำซึมซับ ในตัวขาหมูครับ สี่ชั่วโมงเบ็ดเสร็จ นี่ครับผ่านะครับ ผ่าให้น้ำพะโล้ นี่ซึมซับเข้าไปในเนื้อนะครับ อะไรดำๆเราก็ ปาดออกนะครับถ้ามีขี้อะไรดำๆ นี่นะครับ คอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับถ้าว่าทำตรงไหนไม่ถูก คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับยินดีนะครับยินดีตอบทุกคำถาม ที่เพื่อนๆ คอมเมนต์ให้นะครับ บอกหมดไม่มีกั๊กครับ ให้ด้วยใจครับอยากให้ ทุกคนได้สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ครอบครัว ได้นะครับ ลองอาชีพสู้ไปด้วยกันนะครับเศรษฐกิจแบบนี้ ไม่รู้จะห่วงวิชาไปทำไม มันก็อยู่ที่แต่เอกลักษณ์ของแต่ละร้านนะครับ อยู่ในการปรุง ปรุงมากกว่านะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนวิธีทำ ข้าว รสชาติแต่ละร้านก็อยู่ที่วิธีการปรุงนะครับน้ำ ซุปน้ำต้มพะโล้นะครับ มันจะปรุงออกรสยังไง เอาให้ถูกปากเรานะครับ พูดง่ายๆถูกถูกปากเราว่าเออโอเคนะรสชาตินี้ ผ่านแล้วนะ นั่นแหละครับผมว่า ดีกว่าไปตามคนอื่นนะครับ เราก็ต้องมีจุดเด่นของเรานะครับ ทำเหมือนกันหมดครับแต่วิธีการปรุงรสชาติออกมามันก็ไม่เหมือนกันเหมือนเดิม แต่ละร้าน แต่ว่ามันอยู่ที่ความใส่ใจของเราด้วยนะครับ เราใส่ใจมากใส่ใจน้อย ส่วนใหญ่ผมจะทำเองหมดนะครับไม่ได้จ้างลูกจ้างก็ขายอยู่ ในหมู่บ้านนะครับไม่ได้ขายแหล่งชุมชนนะครับขายทันอยู่นะครับ ข้าวมันไก่ข้าวขาหมู อาหารตามสั่ง ประมาณนี้ครับขายทุกอย่างก๋วยเตี๋ยว คุณแม่ก็ขายส้มตำ ภรรยาก็ขายน้ำปั่นลูกชิ้นทอดนั่นนะครับขายครบเซตเลยครับมาที่เดียว มาจบอยู่ที่ร้านเราเลยครับ ไม่ต้องไปร้านไหน ขายกันสองคนนี่นะครับแต่ว่าทำทุกอย่าง ลูกค้ามาก็ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ แต่พวกข้าวมันไก่ข้าวขาหมูนี่เรา ใช้เวลาไม่เยอะหรอกครับตามสั่งอาหารตามสั่ง ก็มีประเภทง่ายๆครับส่วนใหญ่ ผัดกะเพรา กะเพราไก่กะเพราหมูสับกะเพรา หมูชิ้นกะเพราหมูกรอบกะเพราทะเล กะเพราเครื่องใน บางวันผมทำไม่ทันก็ตัดเมนูออกไปเลยครับวันไหนทำไม่ทัน ก็ไม่อยากจ้างลูกจ้างครับจ้างลูกจ้างก็วันละสามสี่ร้อย นี่ครับ ร้านผมนี่ก็เปิดขายตั้งแต่ สองโมงครึ่งนะครับถึงทุ่มครึ่ง นะ เป็นเถ้าแก่เองทำเอง ล้างเองขายเองครับแล้วแฟนช่วยเสิร์ฟนะครับแฟนเป็นคนเสิร์ฟ แฟนเป็นคนช่วยอีกทีหนึ่งนะครับก็ทำกัน สบายใจครับธุรกิจครอบครัว ไม่ต้องไปจ้างใครจ้างลูกน้องก็ปวดหัวครับบางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดี บางคนก็ขโมยเงิน ประสบการณ์สอนเอาเองนะ ผมก็เปิดร้านอาหารมาก็ สิบ สิบกว่าปีได้แล้วนะครับตั้งแต่ขายอาหารตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าครับตอนนี้ก็ สามสิบแปด สามสิบเก้าปีครับผม สิบห้าปีครับขายของ ไปเรื่อยเหมือนกันครับ พอดีคุณพ่อคุณแม่ก็ ขายอาหารทางนี้อยู่แล้วนะครับก็เลย เหมือนเป็นแบบว่า ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นมั้ง <laughs> มันซึมซับไปนะครับ ทำแล้วเออทำแล้วได้เงินนะ มันเป็นอาชีพ อิสระ ไม่ต้องมีใครบังคับไม่ต้องมีใครมาว่าเราได้นะครับ ก็เออโอเคชอบอยู่ ทำอาหาร นี่ขาหมู สวยครับเออ ดูกันชัดๆเลยครับ โอ้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก่อนเรานำไปต้มอีกทีนึงนะครับ